แล้วล่ะละ
แล้วแล้วเจ้า
ได้ละกับข้าวมีไหนละ
นี่แล้วนะ
โอ้ยังมีแตะอี้อ่ะ
ตัวได้ถ้าอยากแก เพราะว่า
คะน้าหมูกรอบมีไหน
มาได้
แกงเห็ดสามอย่างมีไหน
มาได้
นี่ยังมาได้อ่ะ
กับน้องเข้าไปที่ร้านปี่ปนอ
เออ
ปี่ปนบอกว่าน้องมาเดี๋ยวเนี้ยซื้อกลับได้อย่างเดียวเนอะมาขึ้นนั่งกินที่นี่เป็นมาอีอ่ะ
ก็หูแล้วว่าบ่ฮื้อนั่งกินที่ร้าน
เจ้า
แต่ถามว่ากับข้าวสามอย่างเนี่ยแกงเห็ดมีไหน
มาได้
นี่ยังมาได้
ก็ปี้เปิ้นบอกว่า
เออ
เออน้องซื้อกลับได้อย่างเดียวเนอะ
ซื้อกลับได้อย่างเดียว
เจ้า
ก็แม่นแล้วนะก็ซื้อกลับได้อย่างเดียวบ่ฮื้อนั่งกินที่ร้านปี้เข้าใจ
อืม
แต่ถามว่าแกงเห็ดมีไหนคะน้าหมูกรอบมีไหน
บัตรได้เปิ้นบอกให้ซื้อกลับได้อย่างเดียวนอกจากซื้อกลับได้อย่างเดียวน่ะ
ก็ซื้อกลับบ้านได้อย่างเดียวหูแล้วแต่บัดใจกลับเข้าอย่างเดียวมึงนี่นะเนาะอีโอเดตไปเยอรมันแล้ว มึงก็มาละกูปวดหัวนี่แถม มึงก็บอกเจ้าของร้านไปแล้วมาซื้อกลับเข้าสามอย่างจะเอาปิ๊กบ้านซื้อกลับอย่างเดียวนะมานั่งกินที่ร้าน
ก็ปี้ ก็ปี้เปิ้นบอกว่าซื้อกลับได้อย่างเดียวนอกจากซื้อมาอย่างเดียวนะ
โอ้ยหูแล้วว่าซื้อกลับได้อย่างเดียวว้ายกูเจ็บหัว เฮ้ยอีโอเดตไปเยอรมันอีเดนนภา มาเจ็บหัวกูเนี่ยมะเฮ้ยกินยาแก้ปวดก่อนรำคาญ
ปี้ ปี้เปิ้นว่าอีอ่ะ
นี่หยัง
ซื้อกลับได้อย่างเดียวนอกจากซื้อกลับอย่างเดียวนะจ๊ะ
ก็ซื้อกลับได้อย่างเดียวหูแล
แล้วจะกะเพ้ราตัวเก่ามันอ่ะ
วก็ซื้อกลับบ้านแล้วได้อย่างมาเนี่ย เฮ้ย
กะเพราหมูกรอบ
ลมบดีมึงก็ยังเป็นอย่างเนี้ย ก็หูว่าซื้อกลับได้อย่างเดียวแต่บัดใจกลับเข้าอย่างเดียว คะน้าหมูกรอบแกงเห็ดก็สั่งเปิ้นกะ
น้องจะเป็นหูใหญ่ๆอ่ะรัฐบาลประกอบประกาศอย่างอีปี้ฮันว่าอ๋อหรอก
อืม
พี่เจ้าของร้านน่ะ
นี่หยัง
พี่เจ้าของร้านเปิ้นว่าน้องซื้อกลับได้อย่างเดียวเนอะบ่ฮื้อหนังที่นี่
โอ้โหโอ้ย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  กินยาแก้ปวดรำคาญ